ธปท.เร่งพิสูจน์เงินไม่รู้ที่มาทะลักเข้าไทย อันนี้ประหลาดมาก เท่าที่ธปท.เขาให้ข้อมูล ผู้ช่วยผู้ว่าการสายองค์กรสัมพันธ์และโฆษกของธปท.ตอบคำถามกรณีที่มีข่าวว่ามีเงินไหลเข้าประเทศที่ไม่รู้ที่มาที่ไป มีความคลาดเคลื่อนสุทธิในดุลการชำระเงิน ที่เพิ่มสูงในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้น ท่านโฆษกธปท.เนี่ยคุณชยาวดีชัยนันท์เนี่ยบอกว่า Net Errors and Omissions ซึ่งมันแค่ดูเหมือนเยอะเนี่ยนะฮะไม่ได้เป็นปัจจัยที่กดดันค่าเงินบาทเพิ่มขึ้นมา เนื่องจากทุกการไหลเข้าออกของเงินในบัญชีดุลการชำระเงินหรือ balance of payment account เนี่ยกดดันเงินบาทไปหมดแล้ว ที่มีคนกังวลว่ามี net errors and omissions ส่งแรงกดดันต่อค่าเงินบาทเพิ่มเติมไม่ใช่อยู่แล้ว เพราะว่าทุกกระแสเงิน flow ซึ่งเข้ามาในดุลการชำระเงิน กดดันค่าเงินบาทตั้งแต่แรกในทุกเม็ดอยู่แล้วโอเค แต่อันนี้ไม่ใช่ประเด็นที่คนสนใจ เพราะคนเขาสนใจประเด็นที่ว่าปริมาณเนี่ยมันมาจากตรงไหนมากกว่าโฆษกธปท.เขาบอกว่า Net Errors and Omissions อาจจะเป็นเงินสีเทาหรือเงินที่มาจากการฟอกเงินได้ เหตุเป็นส่วนที่ธปท.เนี่ยหาไม่เจอ อย่างไรก็ตามปัจจุบันธปท.ได้ร่วมงานทำงานกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินอย่างใกล้ชิดเพื่อพิสูจน์หาที่มาที่ไป ท่านผู้ว่าธปท.บอกเรื่องทองคำกรณีที่ส่งออกไปกัมพูชาธปท.ก็เห็นแค่ข้อมูลส่งออกในที่สุดแล้ว ขอความร่วมมือในการตรวจสอบไปทางสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินโดยปปง.ก็คงต้องดำเนินการต่อโฆษกธปท.ก็บอกว่าธปท.มีข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆธปท.ก็จะปรับปรุงตัวเลข revise net errors and omissions ได้ ความคลาดเคลื่อนสุทธิในดุลการชำระเงินหรือ NEO เกิดขึ้นได้ในหลายกรณีเนื่องจาก balance of payment การทำสถิติจากการสำรองข้อมูล ความช้าของข้อมูล เช่นในฝั่งเงินไหลออกจากการที่บริษัทต่างชาติในประเทศไทยส่งกำไรกลับประเทศธปท.จะไม่เห็นข้อมูลเลย แต่ประมาณการได้เนื่องจากจะรู้ว่าในช่วงไหนการส่งเงินกลับก่อนที่จะเห็นตัวเลขจริงดร.พิพัฒน์เหลืองนฤมิตชัยที่ KKP โพสต์ใน Facebook ตั้งข้อสังเกตว่า Net Errors and Omissions หรือเงินลึกลับในดุลการชำระเงินของไทย มีลักษณะ large persistent และ one sided คือผิดวิสัยของ error ของตัวเลขสถิติแสดงว่าธปท.ยังให้คำตอบไม่ได้ ดร.พิพัฒน์บอกว่า Net Errors and Omission อาจจะไม่ได้แปลว่าเรามีเงินลึกลับเข้ามา แต่กำลังตั้งคำถามว่าเราเข้าใจสถานการณ์เวลาเงินไหลเข้าออกจากประเทศไทยของเราดีแค่ไหน ถ้าเราจะออกนโยบายมาแก้ปัญหาค่าเงินบาทที่แข็งค่า เราควรจะแก้ตรงไหนดี โอเคโอเค ผมคิดว่านี่ไม่ใช่เรื่องเงินบาทแล้วมันเป็นเรื่องของการที่เงินไหลเข้าออกโดยที่เราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่มาที่ไป อันนั้นน่าสนใจกว่าเงินบาทมันแข็งค่าตามที่มันแข็งค่านะฮะคุณจะไม่ให้มันแข็งค่าก็มันก็แล้วแต่แต่ว่าคุณพิพัฒน์เหลืองนฤมิตชัยเขาบอกว่า Net Errors and Omission ต่อเนื่องเราเห็น error ใหญ่ๆ แบบนี้มา 2 ปีแล้ว Net Errors and Omission เอียงข้างเดียวเป็นบวกติดติดกันมาหลายไตรมาสแล้วโดยเฉพาะหลังโควิด จนบางไตรมาสเนี่ย Net Errors and Omission เยอะกว่าบัญชีเดินสะพัดด้วยซ้ำไป นักเศรษฐศาสตร์เลย อดเกาหัวไม่ได้ว่าควรที่จะเลิกวิเคราะห์ current account และหันไปวิเคราะห์ error and omission แทนดีหรือไม่ Net Errors and Omission ของไทยเงินไหลเข้าออกซึ่งเขาเรียกว่า unaccounted for เนี่ยนะฮะกลายเป็นก้อนหลักที่บางทีใหญ่กว่าบัญชีจริง สะท้อนว่าเราอาจจะยังเข้าใจเงินไหลเข้าออกประเทศได้ไม่ดีพอ และตราบใดที่เราไม่ได้เข้าใจว่า flow เหล่านี้มีพฤติกรรมอย่างไร ก็อาจจะตอบไม่ได้ว่ามีปัจจัยอื่นที่ทำให้เงินบาทแข็งค่าอีกหรือไม่ เราจะเห็นว่ามันมีความสัมพันธ์ระหว่างราคาทองและบาท บาทสูง ราคาทองสูงขึ้น ประเด็นมันไม่ใช่ว่านโยบายค่าเงินบาทควรจะเป็นอย่างไร ประเด็นคือไอ้เงินไหลเข้าออกที่มันไม่ทราบที่มาที่ไป unaccounted for ซึ่งเป็น net errors and omission เนี่ยมันเยอะมาก ซึ่งถ้าอยากจะแคร์แล้วก็หาคำตอบ ผมคิดว่าน่าสนใจ แต่ว่าประเด็นนี้คุณไปถามธปทไม่ได้ เพราะว่าธปทเขา classify ว่านี่คือ net errors and omissions ก็แสดงว่าเขาไม่รู้ คุณต้องไปถามคนอื่น อันเนี้ยผมดีใจมากที่จะมีสื่อซึ่งตามเรื่องนี้ เพราะผมก็ไม่รู้จะไปถามใคร แต่คุณไปถามหน่วยงานทางการซึ่งเขา account ว่ามันเป็น net errors and omissions เนี่ย คุณก็จะได้คำตอบว่ามันเป็น net errors and omissions แต่ถ้ามันเป็น net errors and omission เนี่ย คุณไม่ต้องไปถามธปทแล้ว คุณต้องไปถามแบบพวกมาฟงมาเฟียอะไรเงี้ยแต่อันนี้สนุกเรื่องนี้สนุก แล้วก็มันไม่ต้องเกี่ยวกับเรื่องนโยบายค่าเงินบาท เงินบาทมันจะแข็งมันก็แข็งอะฮะ เงินมันไหลเข้าในทุกหนทางใช่ไหม แต่มันเงินบาทมันก็มีวัฏจักรของมันนะฮะ เดี๋ยวมันก็จะไปในทางที่มันควรจะไป เงินค่าทองก็เหมือนกัน ราคาทองเดี๋ยวมันก็ตก serious.